สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ พวงกุญแจปลาตะเพียนนะคะ ที่สานจากหนังกลองตะโพนเก่า ที่ผ่านพิธีไหว้ครูมาแล้วเรียบร้อย ปลาตะเพียนก็คือพากเพียรทำกิน กลองตะโพนจะเป็น สัญลักษณ์ของ ครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะมี พุทธคุณก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหามงคลนะคะ ค้าขายร่ำรวย เป็นพวงกุญแจที่สามารถที่จะ คล้องกับพวงกุญแจบ้าน พวงกุญแจรถ เหมือนมีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยตลอดนะคะ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ ก็โทรมาสอบถามดูได้ ขอบคุณค่ะ